สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องสเมนต้านำวิธีหั่นหอมและหั่นแตงกวาโดยที่ไม่ต้องกลัวมีดบาดมือมาฝากทุกๆท่านค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณมาดูวิธีการหั่นหอมกันก่อนค่ะ และก่อนอื่นต้องปอกหอมก่อนค่ะ ต่อมาให้คุณเตรียมเหล็กแหลมตามตัวอย่างในวิดีโอนะคะ เห็นไหมคะ หลังจากนั้นให้คุณนำเหล็กแหลมมาเสียบลงบนหอม ต่อมาให้คุณนำมีดมาหั่นสไลด์หอมตามช่องของเหล็กแหลมตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ ทีนี้จะทำให้คุณหั่นหอมได้เป็นชิ้นเท่าๆกันและป้องกันไม่ให้มีดบาดมือคุณได้ง่ายค่ะ เมื่อคุณหั่นหอมเสร็จแล้วให้คุณดึงเหล็กออกค่ะ และมาดูกันค่ะว่าหอมที่หั่นมีชิ้นเท่ากันหรือเปล่า ปรากฏว่าหอมที่หั่นมีชิ้นเท่ากันและสวยงามค่ะ ต่อมามาดูวิธีหั่นแตงกวาค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณนำเหล็กแหลมจิ้มลงบนแตงกวาตามตัวอย่างในวิดีโอนะคะ หลังจากนั้นให้คุณใช้มีดหั่นสไลด์แตงกวาไปตามช่องของเหล็กแหลม เมื่อคุณหั่นแตงกวาเสร็จแล้วให้คุณดึงเหล็กออกค่ะ สำหรับวันนี้วิธีหั่นหอมและวิธีหั่นแตงกวาให้เป็นชิ้นเท่าๆกันแบบง่ายๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ